ท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ เข้าสู่ช่วงฤดูฝนนะครับเป็นฤดูฝน เกือบเกือบถึงครึ่งฤดูแล้วครับแต่ว่าเกษตรกรนั้นประสบภัยแล้งหลายพื้นที่เหลือเกินนะครับทั้งภาคอีสานภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นร้อยเอ็ดบุรีรัมย์มหาสารคามนครศรีธรรมราชและพัทลุง เนื่องจากว่าน้ำในเขื่อนตอนนี้นั้นอยู่ในขั้นที่วิกฤตนะครับ สิบห้าเขื่อน มีน้ำไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเฉพาะเขื่อนใหญ่อย่างอุบลรัตน์ ซึ่งอยู่ในจังหวัดขอนแก่นระดับน้ำที่ใช้ได้จริงๆเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับแม้กระทั่งภาคกลางเราเนี่ย ที่เขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์ ระดับน้ำที่ใช้ได้จริงๆอยู่ที่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ นี่ก็ไม่ถึงสองเดือนแล้วครับก็จะถึงฤดูกาล นาปรังซึ่งเกษตรกรก็ต้องทำนา ถ้าสถานการณ์อย่างนี้เกษตรกรจะอยู่กันอย่างไรนะครับทางภาครัฐได้มีการเตรียมการอย่างไรนะครับซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการ กองพัฒนาเกษตรพื้นที่เฉพาะ กรมส่งเสริมกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับคือท่านผู้อำนวยการสุรัตน์สงวนทรัพย์ ซึ่งจะมาบอกเราว่า กรมการเกษตรนั้นเตรียมการอย่างไรนะครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงแห้งแล้งขนาดไหนครับ
ครับก็ ถ้าจะพูดถึงฤดูแล้งก็ขออนุญาตเท้าความนิดนะครับจริงๆประเทศไทยเราเนี่ยถ้าแบ่งฤดูเนี่ยมันจะแบ่งเป็นฤดูฝนกับฤดูแล้ง
ครับ ครับ
ที่เราเก็บข้อมูลกันนะครับ
ครับ
ก็คือฤดูฝนเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกหนึ่งพฤษภาคมนะครับจนกระทั่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับอันนี้ถือเป็นฤดูฝน
ครับ ครับ อืม
ถ้ามีการแห้งแล้งช่วงนี้เราจะถือว่าเป็นลักษณะฝนทิ้งช่วงเนาะ
อ๋อ
แต่ถ้าในช่วงฤดูแล้งจริงๆก็จะเริ่มตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนถึงสามสิบเมษายนนะครับถ้าอันนั้น
อ๋อ เคยเกิดขึ้นบ่อยครั้งไหมในช่วงฤดูฝนเกิดแล้งลักษณะอย่างนี้
คือโดยปกตินะครับในช่วงฤดูฝนเนี่ยเราถ้าถ้าพูดถึงที่ผมพูดเมื่อกี้มันจะมีช่วงหกเดือนนะครับตั้งแต่พฤษภาจนกระทั่งถึงตุลาเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยพอเริ่มต้นฤดูเนี่ยพฤษภามิถุนาเนี่ยฝนจะตกเยอะนะครับและชาวบ้านก็จะเริ่มการเพาะปลูกกันนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่ทุกๆปีในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยเป็นช่วงฝนทิ้งช่วงนะครับ
อืม
ซึ่งมันจะเกิดทุกปีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าปีนี้เนี่ยการทิ้งช่วงมันอาจจะยาวกว่าปกตินิดนึงนะ
ทุกปีครับ ปกติครับ
จากรายงานนะครับก็ตอนนี้เรามาได้รายงานล่าสุดมาเนี่ยนะครับมันจะมีพื้นที่เสียหายเราเรียกว่าเสียหายเนื่องจากฝนทิ้งช่วงเนาะ
ครับ
ครับ ก็จะมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอยู่ สิบสี่ จังหวัดนะครับ
อืมเยอะนะสิบสี่จังหวัด
ก็จะมีจังหวัดเชียงราย นครสวรรค์ น่าน พะเยา เพชรบูรณ์ สุโขทัย นครราชสีมา บุรีรัมย์ เลย สุรินทร์ ลพบุรี นครศรีธรรมราช พังงา และก็พัทลุงนะครับ
ครับ
ซึ่งจะมีเกษตรกรได้รับผลกระทบอยู่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบหก รายนะครับ
อืม
แล้วก็พื้นที่การเกษตรนะครับที่ที่ได้รับผลกระทบนะครับก็ประมาณ สี่จุดสอง ล้านไร่
สี่จุดสองล้านไร่
ซึ่งตรงนี้เราแยกเป็นข้าวสักประมาณ สามจุดสอง ล้านไร่นะครับเป็นพืชไร่
ครับเป็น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 พื้นที่ใหญ่เลยเป็นข้าวข้าวข้าวนาปีนะพอนะครับ
พืชไร่ ครับ ข้าว ขับข้าวนาปีครับส่วน สามจุดสอง ล้านไร่นะครับแล้วก็เป็นพืชไร่สักประมาณ
อืม
สามแสนเก้าหมื่น ไร่นะครับแล้วก็เป็นอื่นๆอีกประมาณ
อืม
ห้าแสนเก้าหมื่น ไร่นะครับครับ
แล้วก็ตรงนี้จะจะช่วยยังไงให้ให้เกษตรกรไปปลูกพืชช่วงนี้ยังไงให้มันทดแทนที่เสียหายยังนาเนี่ยผมเห็นที่บุรีรัมย์เสียหายตั้งเกือบล้านไร่อย่างเนี้ย
ครับ ครับ
จะทำไงให้เกษตรกรมีรายได้ทดแทนในตัวนี้
ก็ ครับ ก็ในส่วนของนาข้าวเนี่ยจริงๆคือ ในในช่วงนี้นะครับถ้าถึงณเวลานี้ถ้าถ้ายังยืนต้นอยู่ได้ยังไม่ตายเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสรอด
ครับ อืม
เพราะช่วงนี้ปริมาณฝนจะเริ่ม
ครับ
เริ่มมามากขึ้นนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตอีสานล่างเนี่ยช่วงนี้ร่องมรสุมมันเริ่มที่จะลดลงมานะครับเพราะฉะนั้นแถวสุรินทร์แถวศรีสะเกษพวกนี้ก็จะจะมีฝนมากขึ้นนะครับ
อืมอืม ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่ามันเสียหายไปแล้วก็คงจะต้องเพาะปลูกใหม่นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็รายงานความเสียหายมาเราทางราชการก็จะให้ความช่วยเหลือนะครับ
เพราะปลูกใหม่นี่ไม่ถึงว่าต้องปลูกข้าวเหมือนเดิมด้วยจะเอาพืชอย่างอื่น
ก็คงจะต้องดูนิดนะครับถ้าคือถ้าในพื้นที่ที่นอกเขตชลประทานเนี่ย ถ้าปลูกใหม่เนี่ยบางทีเราอาจจะถ้าเป็นพืชพืชที่เป็นข้าวไวแสงซึ่งทางอีสานนิยมปลูกกันยกตัวอย่างเช่นข้าวกขหกเนี่ยนะครับข้าวเหนียว
ครับ ครับ อืมครับ
ข้าวเหนียวกขหกที่เป็นข้าวไวแสงเนี่ยมันจะไปเก็บเกี่ยวก็ประมาณสักปลายเดือนพฤศจิกายน
พฤศจิกาครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มปลูกตอนตอนนี้นะครับก็กันยาตุลาพฤศจิกาในช่วงในช่วงสามเดือนเนี่ยถ้าเป็นกล้าข้าวที่ที่ได้ตกกล้าแล้วเรามาปักดำนะครับตรงนี้จะทัน
อืม ทัน
เพราะว่าอายุข้าวมันจะใช้เวลาตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับหมายถึงว่าลงเม็ดเนี่ยนะครับ
อืมครับครับ
จนกระทั่งถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยประมาณสักสี่เดือนหรือประมาณสักหนึ่งร้อยสิบวันประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่า เราไปหากล้าต้นกล้าซึ่งซึ่งปกติระยะกล้าเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณเดือนนึง
อืม เดือนหนึ่งครับ
หรือประมาณยี่สิบห้าวันนะครับ
อืม
ถ้าเราสามารถไปหากล้าจากที่อื่นมาแล้วตอนนี้ฝนตกเยอะๆสามารถไถแล้วก็ดำได้เนี่ยทันทันอยู่นะครับ
อืม แต่ถ้าเกิดให้ปลูกพืชอย่างอื่นเนี่ย
แต่ถ้าในกรณีที่เราไม่สามารถจะหากล้าข้าวอย่างที่ว่าได้เนี่ยนะครับอาจจะต้องปลูกพืชอย่างอื่นก็มีพืชหลายๆตัวนะครับที่ที่ได้ก็คืออาจจะเป็นลักษณะของพืชตระกูลถั่วนะครับ
ครับ อืม
ก็จะเป็นพวกถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วลิสงอะไรพวกนี้ก็ก็พอได้นะครับแต่ต้องเป็นลักษณะของพื้นที่ที่ไม่มีน้ำขังนะครับไม่ใช่พอถึงระยะหนึ่งน้ำท่วมมันก็คงจะไม่ได้นะครับ
อืมครับ เสียหายอีกซ้ำก็ไปอีกซ้ำซ้ำก็ไปอีกใช่ไหม
เสียหายซ้ำเข้าไปอีก นะครับเนาะถ้าเป็นที่ค่อนข้างกึ่งจะดอนนิดก็โอเคนะครับ
โดยประสบการณ์ของผอเนี่ยถ้ามองน้ำในเขื่อนที่ที่บอกว่าสิบห้าเขื่อนยังน้อยเนี่ยโดยประสบโดยประสบการณ์นะ
ครับ ครับ
ไอ้ช่วงฤดู นาปรังที่จะถึงเดือนพฤศจิกาเนี่ยมันจะมีน้ำเพียงพอไหม
ครับ ปีนี้เนี่ยณสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยภูมิพลมีน้ำประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ
อืมก็ถือว่ายังก็ก็ยังยังยังเยอะอยู่พอ
แล้วก็สิริกิติ์เนี่ยมีน้ำประมาณสัก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเกินครึ่งไปนิดนึงแต่ถ้าดูภาพรวมของทั้งภาคในภาคเหนือก็จะมีประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
มันก็อาจจะมีในเขตภาคอีสานนะครับอีสานก็อีสานตอนนี้ค่อนข้างจะน้ำน้อยกว่าเหนือซะด้วยซ้ำนะครับคืออีสานเนี่ยทั้งทั้งภาคเนี่ยจะมีอยู่ที่ประมาณ
อืม
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุของเขื่อนนะครับ โดยเฉพาะเขื่อนใหญ่ๆนะครับอย่างเขื่อนอุบลรัตน์นี่มีน้ำประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จริงๆมันจะเป็นน้ำเพื่อใช้การได้ทางการเกษตรก็ประมาณ
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่ท่านว่าตอนต้นเนี่ยนะครับเนาะ
ครับครับ
แต่ว่าเขื่อนลำปาวอย่างเงี้ยนะครับก็จะส่งน้ำแถวกาฬสินธุ์แถวอะไรนี่ก็ประมาณน้ำประมาณ
อืม
ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เขื่อนลำตะคองมีน้ำประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างลำพะเพลิงนี่มีน้ำแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอีสานนี่ก็ แต่ผมยัง ยังนึกนึกแบบ เข้าข้างตัวเองนะครับว่า
ว่า
มันอาจจะมีโชคดีคืออาจจะช่วงฝนปลายฤดูอาจจะเยอะนะครับ
เทวดา เทวดาจะมาช่วย
ครับถ้าช่วงฝนปลายฤดูเยอะนิดนึงก็จะช่วยแก้วิกฤตตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้าช่วงสมมุติว่าฝนหมดเร็วนะครับคือโดยปกติอีสานเนี่ยฝนประมาณสัก
<laughs> ครับ อืม
ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาเป็นต้นไปเนี่ยความกดอากาศสูงมันจะเริ่มแผ่เข้ามามันจะเริ่มหนาวพอเริ่มหนาวปั๊บฝนจะหมดนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าฝนหมดในเดือนตุลามันก็จะมีช่วงรับฝนอีกประมาณเดือนเดียวนะครับคือเดือนกันยา
ครับ กันยา
นะครับถ้าช่วงเดือนกันยานี้ฝนไม่ตกก็คงจะลำบากนะครับ
ก็ ได้นะสิ
นะครับคิดว่าคงจะเอาตัวพอเอาตัวรอดได้นะครับ
ละเราเรา เรา เอาเรามองว่าเลวร้ายไปก่อนละ
ครับครับ
เลวร้ายไปก่อนถ้าเกิดน้ำไม่มีจริงๆเนี่ยจะมียังไงจะให้
ครับ
แถมนาปรังเนี่ยคุณจะปลูกอย่างอื่นไหม
ครับ ครับ คือโดยปกตินะครับ
คือถ้า
ในช่วงที่แล้งจัดๆเนี่ยในในช่วงฤดูแล้งเนี่ยเราจะดูน้ำถ้าน้ำน้อยเนี่ย เเราจะแนะนำให้ส่วนให้เขาปลูกพืชไร่พืชผักหรือพืชอายุสั้นยกตัวอย่างเช่นพวกถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วลิสงข้าวโพดหวานข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อะไรพวกนี้นะครับซึ่งพืชพวกนี้มันจะใช้น้ำน้อยกว่าการปลูกข้าวนาปรังประมาณ
อืม อืม
สองถึงสาม เท่านะครับ
โอ้
นะครับ
ก็ช่วยได้
ซึ่งซึ่งมันจะสามารถช่วยได้แล้วก็การปลูกข้าวนาปรังเนี่ยเราจะต้องส่งน้ำไปขังตลอดเวลาแต่พืชไร่พืชผักเราอาจจะให้น้ำประมาณสักสองสัปดาห์ต่อครั้งนะครับสองสัปดาห์ต่อครั้งเนี้ยซึ่งมันจะสามารถประหยัดพูดง่ายๆว่าเราเคยปลูกข้าวนาปรังได้หนึ่งไร่เนี่ยเราสามารถที่จะปลูกพืชไร่ได้ถึงสามไร่ทำนองนั้นนะครับเนาะ
ครับ อืม อืม ครับ เออใช่ใช่ใช่ครับ
โดยใช้น้ำเท่าเดิมนะครับ
แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้เลยไอการทำนาของเกษตรกรในในในเขตชลประทานน่ะการทำนามันเป็นวิถีชีวิตเขาแล้วอ่ะ
อืม
ว่าเวลาไปส่งเสริมไปปลูกถั่วอย่างเนี้ย
ครับ
เขาจะทำไหม เออ
คือขอเรียนเป็นสองลักษณะนะครับก็คือ
ครับ
อย่างกับ อ่างเก็บน้ำที่ไม่ใหญ่นักนะครับยกตัวอย่างเช่นอ่างเก็บน้ำลำปาวเนี่ยเขื่อนลำปาวเนี่ยส่งน้ำเฉพาะจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดเดียวเนี่ยนะครับ
อืม อืม
เกษตรกรเนี่ยรู้นะครับว่าน้ำในเขื่อนมันมีมากมีน้อยแค่ไหน
ครับ
ก่อนถึงเวลาเนี่ยทั้งเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตรเองร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ชลประทานก็ไปร่วมกันประชุมกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับ
ครับ อืมอืม
แล้วก็ประชาสัมพันธ์เนี่ยท่านดูน้ำนะปีนี้น้ำมีแค่นี้เองถ้าท่านปลูกข้าวนาปลังไปเนี่ยทุกคนปลูกนะปลูกได้ตอนต้นฤดูมีน้ำแต่ช่วงอีกสามเดือนสี่เดือนข้างหน้าขาดน้ำมันจะตายกันหมดนะครับ
อืม ใช่ อย่าอย่าหวังว่าอย่าหวังแต่หมื่นห้าบาทเดียวก็จะไม่ได้นะ
ดังนั้นเราก็จะประชาสัม ครับ
จะ
เราก็จะประชาสัมพันธ์ให้เขามาปลูกพืชไร่พืชผักนะครับ
<laughs> อืม
แล้วก็ในบางปีในอย่างยกตัวอย่างที่ผ่านๆมาที่มันวิกฤตจริงๆเนี่ยทางรัฐบาลก็ให้การช่วยเหลือก็โดยการอาจจะสนับสนุนในเรื่องของเมล็ดพันธุ์พืชไร่พืชผักบ้างอะไรบ้างนะครับ
อืมครับครับครับ
เป็นการเสริมให้ชาวบ้านนะครับเป็นการจูงใจทำนองนั้นนะครับ
ครับครับเออช่วงท้ายของรายการเนี่ย
ครับ ครับ
อยากจะให้ผอแนะนำว่าถ้าเกิดว่า น้ำนี่เกิดวิกฤตจริงๆเราเอาเอาร้ายไปก่อนละว่างั้นเถอะ
ครับ ครับครับ
จะแนะนำให้เกษตรกรยังไงจะให้ให้เกษตรกรขอให้ร่วมมือยังไงกับภาคภาคภาครัฐ
ครับก็จริงๆถ้าเป็นในในกรณีที่น้ำมันไม่มีจริงๆนะครับซึ่งซึ่งจริงๆเราจะมีการ วางแผนในขั้นสุดท้ายนะครับก็คือประมาณสักวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยนะครับถ้าถึงตอนนั้นเนี่ยถ้าน้ำไม่มีจริงๆก็คงต้องขอความร่วมมือเกษตรกรนะครับ
อืม อืม ต้องก็ต้องประกาศได้แหละ
ต้องประกาศนะครับก็คือเราจะมีการวางแผนว่าส่วนไหนที่เราจะให้ส่งเสริมให้ปลูกข้าวนาปรังได้นะครับจะมีเขตค่อนข้างที่จะชัดเจนให้กำหนดเป้าหมายให้เลยว่าตรงไหนบ้างนะครับ
อืม ครับ อืม ครับครับ ครับ
แล้วก็ในส่วนที่ไม่สามารถจะปลูกข้าวนาปรังหรือหรือพูดง่ายๆว่าอยู่นอกเป้าหมายที่เรากำหนดเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ทางคิดว่าคงจะทางรัฐบาลอาจจะมีอะไรที่ลงไปช่วยเหลือหรือไปเสริมบ้างนะครับในกรณีนี้นะครับ
มันคงจะมี มันถึงขนาดต้องมีมาตรการว่าเขตนี้กรุณางดทำนาก่อนถ้าเกิดเกิดความเสียหายขึ้นมานี่ทางภาครัฐจะไม่จ่ายชดเชยชดเชยให้ไหม
ครับ ครับ คือในกรณีนั้นถ้าพูดก็พูดได้แต่ในทางกฎหมายจริงๆมันมันไม่สามารถที่จะไปบังคับกันตรงนั้นได้นะครับคือเรียนตรงๆอย่างนั้นนะครับก็คงเป็นลักษณะของการขอความร่วมมือกัน
อ๋อ <laughs> ครับ ครับ
แต่ว่าจริงๆในส่วนของพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ชลประทานจริงๆเนี่ยเราสามารถควบคุมน้ำได้นะครับ
อืมครับ
อย่างยกตัวอย่างเช่นในพื้นที่โซนเนี้ยเราบอกแล้วว่าเราไม่ให้ปลูกข้าวนาปรังนะครับชลประทานก็ปิดประตูนะครับงดส่งน้ำก็ก็สามารถที่จะควบคุมน้ำได้นะครับ
อืมครับ
แต่ก็ต้องขอความร่วมมือเกษตรกรนะครับว่าบางทีมันอาจจะใช้ในเรื่องของมวลชนมาบีบกันอะไรเนี้ยต้องต้องเห็นใจกันเหมือนกันนะครับ
ครับ
ถ้าน้ำมันไม่มีจริงๆนะครับก็ เพราะว่ายังไงครับเพราะว่าถ้ายังดื้อดันนะครับปลูกกันและก็ใช้น้ำกันไปมากเนี่ยอย่าลืมว่าน้ำในเขื่อนภูมิพลสิริกิติ์ทั้งสองเขื่อนเนี่ยเราต้องส่งมาในในหลายเรื่องนะครับ
ครับ
คือหนึ่งส่งมาทำน้ำประปาด้วยนะครับ
อ่า ผลิตไฟฟ้า
อันที่สอง ส่งมาเพื่อผลักดันน้ำเค็มด้วยนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าจริงๆถ้าเราเอาน้ำทั้งหมดมาทำการเกษตรโดยไม่คำนึงถึงภาคส่วนอื่นเนี่ยมันจะกระทบกันไปทั้งประเทศเลยนะครับทั้งระบบเลยนะครับก็ต้องขอความร่วมมือกันจริงๆถ้าเกิดถึงกรณีแบบนั้นนะครับ
อืม ทั้งระบบเลย ครับท่านผู้ชมครับได้รับการยืนยันจากผอ.สุรัตน์ครับว่า แล้งปีนี้ยังไม่ถึงขั้นวิกฤตนะครับมีทุกปีนะครับแต่สิ่งที่เราห่วงตรงนี้ก็คือว่าน้ำในเขื่อนนั้น เหลือน้อย ถ้านโยบายของรัฐจะพร่องน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมมีสิทธิ์นะครับ น้ำในเขื่อนอาจจะแห้งขอดขึ้นมาและก็นาปรังจะทำนาไม่ได้ฉะนั้น ท่านเกษตรกรทุกท่านนะครับพยายามให้ความร่วมมือกับภาครัฐนะครับถ้าภาครัฐประกาศบอกว่าปีนี้ น้ำเรือน้อยก็ให้ปลูกพืชอย่างอื่น ท่านจงปฏิบัติตามจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าถ้า ท่านดันทุรังไปปลูกข้าวขึ้นมาเกิดแห้งแล้งขึ้นมาท่านจะไม่ได้สักบาทเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ เวลาภัยของเกษตรกรของเราก็หมดแล้วนะครับผมถือโอกาสนี้ขอขอบคุณท่านผอ.สุรัตน์นะครับขอบคุณมากครับผอ.ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ รายการเรายังอยู่นะครับ ช่วงหน้ารวยด้วยมือสักครู่ครับ